วันนี้แม่โทมัสจะทำอาหารกินนะทุกคนที่บ้าน ผัดผักรวมนะ ผัดผัก กวางตุ้งของจีนนะทุกคนนะ ใช่ไหม แม่เรียกแม่โทมัสเรียกผักอ่าผักกวางตุ้งของของ จีนนะของจีนเนี่ย เนี่ยมีผักผัดผักรวมแม่โทมัสก็เนี่ยนางเอกนะฮะผักกวางตุ้งแล้วก็ใส่กุ้งนะทุกคนกุ้งสด นะ กุ้งสดแล้วก็ใส่หัวหอม ใส่แครอทใส่ปาปริก้าพริกนะโอเคนะใส่เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสจะทำนะ โอเคนะทุกคน ก็กระทะเก่าๆของแม่โทมัสนะ มรดกตกทอดจากแม่สามีอันนี้แม่โทมัสก็ใส่น้ำมันลงไปนะทุกคน นะ จะเอา อันนี้นะทุกคนลงก่อนหัวหอม แล้วก็แครอทนะทุกคน ที่มันสุกยาก โอเคนะคะ ตามขั้นตอนนะทุกคน ผัดลงไปให้แครอทมันสุกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าทำนี้ให้ลูกชายให้ป๋าป๋าเขาก็ ฟันก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่นะเขาก็แต่เราต้อง ให้มันสุกหน่อยนะแครอทจะแข็งนะเพื่อนๆโอเคนะคะ โทมัสก็จะใส่กุ้งลงไปนะเพราะเราผัดผักรวมใส่กุ้ง อันนี้สูตรไทยสูตรไทยนะทุกคน แม่ก็แม่โทมัสก็จะใส่อ่า กวางตุ้งอ่าชีน่าลงไปนะทุกคน เยอะแต่ว่าเดี๋ยวผัดลงไปก็จะยุบนะทุกคน เขากินกันสามคนนะทุกคนนะ ก็จะใส่นี่นะลงไปเนี่ย ซอสเด็กสมบูรณ์ ซอสเจนะทุกคนนะ น้ำมันหอยค่ะขออภัยใส่ลงไปนะ สไตล์ของแม่โทมัสใส่เยอะหน่อยนะทุกคนเพราะแม่โทมัสไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะโอเค แม่โทมัสก็ใส่ ซอส เด็กสมบูรณ์นะทุกคนซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปหน่อยอ่ะนิดหน่อย เมนูนี้แม่โทมัสไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน เพราะว่า ใส่น้ำปลาแล้วมันจะมีกลิ่น คาวๆนะทุกคนนะ แม่โทมัสก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือหน่อย แล้วก็ น้ำตาลนะสามช้อน แม่โทมัสกินหวานนะทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่พริกไทยลงไปนะทุกคน แล้วแม่โทมัสก็นี่ฮะทุกคนนะ นี้แม่โทมัสก็จะ คนนะทุกคนให้ให้ผักมันยุบเติมอ่าซีอิ๊วขาวลงไปแล้วอ่าแล้วก็ ซอสหอยนางรมแล้วนะเกลือพริกไทย อ่าเมนูนี้ไม่ได้ใส่ชูรสนะทุกคน น้ำตาลนะ แค่นี้ค่ะทุกคนนะแล้วไม่ใส่น้ำปลานะแม่โทมัสทำอาหารใส่เกลือนะทุกคนนะ ถ้าใส่น้ำปลาแล้วบ้านเราก็จะมีกลิ่นนะทุกคน เห็นไหมทุกคน หน้าตาน่ากินมากจับกล้องต่ำๆหน่อยสิลูกให้ผู้ชมเห็น กุ้ง เห็นไหมทุกคนก็จะยุบนะทุกคนนะ นะเนี่ย อือฮึ มันจะกินกันนะ พ่อแม่ลูก ก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะทุกคนกุ้งก็เหลืองๆผักก็เริ่มจะยุบแล้วทุกคนนะ นะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสจัดใส่จานนะทุกคนเสิร์ฟลูกชาย นะแล้วก็ให้ป๋า โอเคนะคะเดี๋ยวรอแม่โทมัสจัดใส่จานแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนนะ ว่าหน้าตาผัดผักรวม กินกับข้าวสวยของแม่โทมัสจะหน้าตา น่ากินไหมนะ จะแพ้แพ้ร้านอาหารเอเชียไหมอ่าแม่โทมัสก็มีเสน่ห์ไปจังหวัดของแม่โทมัสนะทุกคนอาหารแม่โทมัสก็ทำเป็นนะทุกคนแต่ทีนี้ว่าแม่โทมัส อ่า ทำไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะอาหารไทยเพราะว่าป๋าเขาไม่ค่อยชอบกินอาหารไทยแล้วแม่โทมัสก็ ไปเดินเล่นกับป๋ากินข้างนอกก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะลูกชายก็ก็กินได้เป็นบางครั้งนะทุกคนอาหารไทยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวรอให้แม่โทมัสจัดใส่จานแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆนะ เหลือแล้วนะทุกเพื่อนๆ ใส่จานกุ้งก็เสร็จแล้ว แม่โทมัสก็ได้แล้วนะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนหน้าตาน่ากินไหม อันนี้เมนูราดข้าวนะทุกคนเนี่ย อันนี้แม่โทมัสไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะทุกคน อ่าแม่โทมัสก็อันนี้อันนี้จะเสิร์ฟป๋านะทุกคน กุ้ง นะ อืม เดี๋ยวแม่โทมัสจะ ตกแต่งจานอีกหน่อยนึงนะทุกคน แม่โทมัสก็จะใส่เนี่ยนะ เนี่ยคือหอมเดี๋ยวก่อนนะทุกคน อันนี้แม่โทมัสจัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่ากินไหม เมนูกุ้งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคน นะ แล้วแม่โทมัสก็จะแต่ง ด้วยหอมหัวอันเนี้ยนะ อันนี้คือหัวหอมทอดนะทุกคน แม่โทมัสก็จะประดับลงไปนะทุกคนเนี่ย จะเหมือน โรงแรมนิดหน่อยอ่าแล้วเมนูจานนี้นะแม่โทมัสก็จะราดด้วย หัวหัวหอม ลงไปเนี่ยทุกคนนะ กินไหมฮะเพื่อนๆ แม่โทมัสทำ กุ้งนะ ผัดผักรวมใส่กุ้งนะทุกคนเนี่ย นะ ราดด้วยหัวหอมและนี้ก็จะเป็นชามโปรดนะทุกคนให้ป๋านะทุกคน อันนี้ของลูกชาย ของป๋านะทุกคน หน้าตาน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินกับแม่โทมัสนะ เดี๋ยว ขอตัวเสิร์ฟเสิร์ฟโทมัสกับพ่อโทมัสก่อนนะทุกคน น่ากินไหมฮะทุกคนแม่โทมัสทำ ทำให้ ให้ลูกให้สามีกินนะทุกคนพ่อโทมัส <laughs> แล้วก็โทมัสนะทุกคน สองชามสองจานนี้อันไหนน่ากินกว่ากันนะ ถ้าไปกินร้านอาหารก็ ก็จะ ไม่ไม่ได้ตามใจที่เราทำนะทุกคนนะ โอเคนะคะมันยังไงแม่โทมัสไปเสิร์ฟลูกชายกับ สามีก่อนนะเสิร์ฟพ่อโทมัสเสิร์ฟป๋าเสิร์ฟโทมัสก่อนนะโอเคนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนแม่โทมัสทำ ทำให้ ให้ลูกให้สามีกินนะทุกคนพ่อโทมัส <laughs> แล้วก็โทมัสนะทุกคน สองชามสองจานนี้อันไหนน่ากินกว่ากันนะ ถ้าไปกินร้านอาหารก็ ก็จะ ไม่ไม่ได้ตามใจที่เราทำนะทุกคนนะ โอเคนะคะมันยังไงแม่โทมัสไปเสิร์ฟลูกชายกับ สามีก่อนนะเสิร์ฟพ่อโทมัสเสิร์ฟป๋าเสิร์ฟโทมัสก่อนนะโอเคนะคะ